โอเคคุณผู้ชมครับผมแหม นี่ก็เป็นโบดัสตาสุดท้ายแล้วสินะคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวจะใกล้สปอยมันจะ grand champion แล้วคุณผู้ชมว้ายเพียงแค่ไอ้หน้าเสือตัวนี้มันตายไปครับผม เข้าซ้ายเร็วเร็วเร็วนี่คือวินาทีประวัติศาสตร์คุณผู้ชม แม่ ซ้ายขวาแล้วกระโดดเข้าซ้ายเจาะฮึบเจาะเจาะไปเจาะไปเจาะไป เคาน์เตอร์นี่ ตายบุรัตบุรัตแกแชมป์แกแชมป์แกแชมป์ยังไม่ครับแกแชมป์แกแชมป์ มันมาแล้วคุณผู้ชมมันมาแล้ว มันมาแล้วกด F1 โอ้เกินมาด้วย ยอดสปอร์ต grand champ แล้ว300,000คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปซื้อแล้วไปแอคกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมโอ้ย ไปทาว16เพื่อน
เอา16เหรอเนี่ยมา
มา โอเคคุณผู้ชมเชื่อ grand champ ถึงแม้ว่าคนอื่นเขาจะ grand champ เร็วผมแบบว่าแบบ ปลดแชมป์มา ประมาณ4 วันแล้ว grand เลย <laughs> นะครับแต่ผมเนี่ยเรื่อยๆเนี่ยผ่านมา ประมาณ1 อาทิตย์นิดๆครับผมเกือบ2 อาทิตย์เด็กไอสปอร์ต grand champion เรียบร้อยชม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมว่า grand champ ซื้ออะไรได้มั่งนะครับใหม่ๆนะครับ ก็หนึ่งเลยครับดาบ grand champ เดี๋ยวผมจะให้ดูทุก status เลยนะดาบ grand champ แล้วก็58 def 8แล้วทอ6ครับผมแล้วก็ของไบสัน ATK 72นะครับแล้วก็ของไอ้นี่น่าจะของแมวเอ้ยแพนด้าดิ ATK 64ทอ8ครับผมแล้วก็ของปลาวาน ATK 52 def 12 วิท8แล้วก็ของ แมว ATK 64 AG 8แล้วก็ของกิ้งก่า ATK 60แล้วก็ทอ8ลัก4ครับผมแล้วก็กระต่าย ATK 60 ชา6ทอ6นั่นเองนะครับผมแล้วก็ของปืนตุ่น ATK 64แล้วก็เอ้ย62 def ได้มา4นะครับแล้ววิท6นะครับผมแล้วก็ไอ้นี่ของลิงนะครับมิเกะ champion ATK 36 INT 12 ทอ12 วิท12นะครับแล้วก็ของเพนกวิน ATK 40 INT 14ทอ18ครับผมแล้วก็ของน้องแกะก่อนเลยกัน ATK 42 ชา 12 ทอ12 วิท6ครับผมแล้วก็ของค้างคาวผม ATK 40 INT 7 ชา 12 ทอ7 วิท6นะครับ โอ้ยแล้ว grand champ ดูครับผมว่าเราจะซื้ออะไรได้อีกครับผม นี่ครับเราก็ปลดทุกอย่างนี่ครับผม นี่ธงสีขาวนี่ซื้อได้แล้วเหมือนแบบเป็น item มั้งไม่แน่ใจนะครับอันนี้แล้วก็อ่าน champion ครับผม 60,000 RP เร็วเร่แสงอากาศ5,000 RP ผมคุณผู้ชมผมก็ประมาณนี้เลยละกันนะครับผมนะสำหรับ ราคาต่างๆนะครับผมนะแชมเปี้ยนก็เนี่ย ชุด 48,000 หมวก 36,000 ก็ดาบครับผม 54,000 มา นี่คุณผู้ชมครับผม ไปดูเพื่อนไป ไป
นายนายนาย รออยู่รออยู่
เตรียมตัวรับมือ เตรียมตัวรับมือ เตรียมตัวเอ้ย เตรียมตัวรับมือโอ้ยเฮียคุณเจ้าโอ้โห
เฮ้ย
ในสุดแกรนด์ champion เรียบร้อย
เอาวะเอาวะมาสักที
เรียบร้อยชมว่าผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ มา เดี๋ยวก็ตัดไปตอนยัดเลยดีกว่านะวัยรุ่นนะ เพื่อนรับไปทีเพื่อน ขอใจครับดิมมี่ ไป
มาต้น
รับไปทีนะเพื่อน
จัดนะ
นี่ก็ผมมอบหมายให้เพื่อนผมเป็นคนยัดนะครับ
มา
โอ้ยมือไม้สั่นหมดละ เฮ้ยมันต้องรุนด้วยดีกว่า ไป จัดให้เพื่อนหน่อยไป
อืม ไป
จัดให้เพื่อนหน่อย เพราะว่าคุณ
แน่น
ธนดลครับผมเจาะเลยพี่บ่าวเจาะแล้วนะครับผมขอให้เพื่อนไปทำการเจาะเรียบร้อยครับผม ไปแบบเบาๆนะไปไม่ต้องแสดงอาการ <laughs> นิดนึงก็ได้
โอเคโอเค นั่นหนึ่งรอดวงก่อน
เอ๊ะดูต้องดูด้วยอันแรกเท่าไหร่เลยว่าดูทีเดียวเลย
ไม่พี่ไอ้นี่เจาะ3รูก่อนไม่ได้ยัดที ไม่รู้เจาะเท่าไหร่เนี่ย ขอร้องวัยรุ่นขอร้อง ขอร้องขอร้องไปทำไมนานจังเพื่อน
ว่าจะคนรอใจสั่น
ไปมันตกใจแบบนี้เลย ไอ้เหี้ยไปอะไรเนี่ย ไป
ต้น ทำใจดีๆ <laughs>
เหี้ยเลยเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ไหนเร็วดึงดาบมา โอ้ยไป เด็กเหี้ย เดี๋ยวเติมก่อนไป
เออว่า
150จิวยังเดี๋ยวยังเดี๋ยวพบ
105แล้ว105แล้ว
โป้งเลย
โป้ง
วันนี้14วันนี้13ดีไหมครับเลขต่อกันไม่เอาทำไมพี่ไม่เจาะเองตำราเจาะผมงบหมดอ่ะตำราเจาะมัน120อยู่
ต้น ย้ายถึงมือ ก็บอกอยู่
ทำไมอ่ะ
<laughs>
ไปเฮียอะไรเนี่ย
อะไร อะไร
ไปสองรูตัดเพื่อนนะ
พอแล้วพอแล้วต้น
ต้องจ่ายคือเฮียอะไรเนี่ย แตกมาให้แหวกเพลงมา มันมาเลยนะครับผมผู้ชมครับผมนะคุณผู้ชม โอเคครับผมนะ วัตถุดิบเตรียมเรียบร้อย 7เอ้ยไม่เอา7ดีกว่าคุณผู้ชมผมเม้นเลขที่มันจะเกิดขึ้นหน่อยได้ไหมครับผม3ตัวเลขครับผมเหมือนผมเนี่ย นะครับขอแบบนี้นะครับผมนะ ขอแบบเลขแบบนี้ครับผม
อย่ายอมแพ้นะ
โอ้ยมือสั่น เอ้ยพี่ แบบนี้คุณผู้ชมเม้นเลขหน่อยเม้นเลขหน่อย รวดเดียวเจ็บนิดๆแต่ไม่ปวดกลางทางโอ้โห นั่นแหละนั่นแหละเม้นเรียกมา โอเคครับ หัวใจเต้น ตึกตักตึกตักหมายความว่ารักมาแผ่นกล้องลูกกิว
อาวุธไหม
นั่นแหละนั่นแหละโอ้โหเม้นเลขมาเม้นเลขมา พี่รับคริสตัลเบดมาจากไหนเหรอครับคริสตัลเบดคริสตัลเบดยังไงนะครับ <laughs> เดี๋ยวมุมกล้องมันไม่ดีแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ยมันก็ไปแล้วน่ะแบบนี้ดีกว่า ตอง3ไม่เอาวัยรุ่นใจเย็น เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงไอ้ชิบมือสั่นว่ะแป๊บนึงขอบอกเพื่อนก่อนนะครับให้เพื่อนเข้ามาดู เชื่อมือสั่นออกแป๊บนึงคุณผู้ชม มาครับผมได้เวลาแล้ววัยรุ่น อ่าฮ่า ตอง4แทนละกันในเมื่อตอง3ไม่ดีโอ้โห คุณผู้ชมผมขอถอดหูฟังหน่อยละกันนะครับ แหวกผมนิดนึงครับผม วันนี้ผมเตรียมแว่นมาด้วยนะครับ เพื่ออรรถรสในการตีบวก ไม่สัตว์มา เดี๋ยวคุณผู้ชมดูให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคือแบบพอผมตีปุ๊บผมจะจ่อเลขแต่ผมจะไม่ดูนะครับผมนะดูให้ผมด้วยครับ ไป <laughs> มันมาแล้วคุณผู้ชมเป็นวัยรุ่นแอนเอลหน่อย5 6 7ครับขอ6หมดแฟชั่นใจเย็นน้องปาล์ม4รูตัว15คุณผู้ชมดูให้ผมนะครับผมจะไม่ดูนะครับเฮ้บ อย่าบอกนะครับผมอย่าบอกผมนะครับ ผมว่าก็เลยได้ทักษะเยเท่อย่างกับสายลับนะครับผม ไปต่อสี่โลไรวัยรุ่น ตอนนี้ผมไม่อ่านเม้นก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ยัดไปก่อนนะครับ โอเคผมรูแรกกับรู2ผ่านไปครับผม ตอนนี้ผมไม่อ่านเม้นเดี๋ยวขอเอาแบบไอ้นี้มาปิดเม้นก่อนไม่อยากเห็นไอ้ทำไมมันหัวเราะมันว้าวมันคืออะไรวะโอ้ผู้ชมเห็นยัง เห็นแล้วใช่ไหม เผื่อยังไม่เห็น โอเค ตอนนี้ผมไม่อ่านเม้นตอนนี้คือผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโลกเลยนะครับ เฮ้ยทำไมมันหัวเราะกันวะเฮ้ย ทำไมไม่ร้องอ่ะ ต่อไปคนจีรายุทธครับผม ไม่ใช่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยวัยรุ่น อย่าบอกว่าเกลือนะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมมันรู้สึกน้อยๆอย่างวะ ไปเท่าไหร่วะเพื่อน ไป
ดูไม่ทันเลย
ว่า
มันเท่าไหร่วะเพื่อนทำไมมันน้อยอย่างวะ
<laughs> ไอ้ดูแทบไม่ทันอ่ะ
โอ้ยเย้ย
เท่าไรเท่าไรบวกเท่าไร
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แปดจริงเหรอ
บวกเท่าไร
ใช่มันกระจอกจังวะ
เท่าไหร่นะ
12
ฮะ
หางออนไลน์เฮีย
โอ้โห
ยัดสองหรือเปล่าครับโอ้
ต้นมิดสามยังได้11ว่าไอ้นู้นนะ
รูแรกเท่าไหร่วะ5344 534ทำไมมันเฮี้ยงวะ โอ้ยวัยรุ่นเอ้ยสัตว์
โคตรเค็มอ่ะ
ก็โอเคผมก็คุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะครับก็เป็นไงบ้างผมในสปอร์ต ยัดหนาวไว้ครับผมถ้าชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์แต่ถ้าโดนใจกด subscribe ด้วยนะครับผมนะ ไม่ต้องห่วงครับผมคลิปยัดใหม่มีแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าต้องรองบผมก่อนนะครับเดี๋ยวยัดใหม่อยู่แล้วนะครับดาบกับ โอ้ยเดี๋ยวยัดใหม่อยู่แล้วนะครับผมรอก่อนนะครับผมรอตังก่อนนะผมคลิปหน้ามีแน่นอนผมแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะทำตอนไหนนะครับก็สำหรับนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยกันถ้าชอบ subscribe ด้วยนะครับผมจะถึง1,000แล้วนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึง950แล้วเหลือไม่กี่คนแล้วนะครับยังไงก็กด subscribe ไกด์สปอร์ตด้วยนะครับจะขอบใจอย่างยิ่งและอย่างมากเลยทีเดียวก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบนะครับไปแล้ววัยรุ่นเจอใหม่คลิปหน้าผม subscribe ด้วยนะครับผมโอ้โห